สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ จากที่เขาเคยมองข้าม วันนี้คุณคือแรงบันดาลใจ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเนาะ Nine of Air นะคะ Ten of Water โอ้ Ten of Earth 10 เต็ม 10 เลยจ้า เป็นที่สุดเลยเนาะ ที่สุดของกันและกัน Ace of Fire นะคะ Five of Air โอ้ Two of Fire เหมือนจังหวะที่เจอกันเนี่ย น่าจะเป็นช่วงที่เขาทุกข์ที่สุดช่วงหนึ่ง เขาอาจจะ คุณกับเขาอาจจะเคยรู้จักกันเนาะ ดูท่าทางว่าจะเป็นคนที่เคยรู้จักเคยเห็น แต่ไม่นึกไม่ฝันว่าจะมีโอกาสได้กลับมาคุยได้กลับมาเจอกันอีก อะไรทำนองนี้ก็ได้ อารมณ์ว่าเป็นคนนอกสายตาไปสักนิดนึงอะ แต่ใดๆก็ตามอะ ช่วงเวลาที่เขาทุกข์มากๆ เขามีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เขาไม่สบายใจ กำลังพยายามมองหาทางออก เหมือนกับว่าสายตาสบมาเจอกันกับคุณพอดีเลย หรือจังหวะชีวิตอะไรใดๆไม่รู้แหละ เหมือนนึกถึงคุณแล้วอาจจะแบบทักมาอาจจะแบบ ก็หรืออาจจะโพสต์ลอยๆ โพสต์ลอยๆใน Facebook หรือตรงไหนก็ตามแต่เนี่ย แล้วคุณจับความรู้สึกได้ หรือคุณก็อาจจะแสดงความห่วงใยเหมือนที่คุณทำไปตามปกติ อาจจะแบบนอยอ่ะ โพสต์อะไรบางอย่างนอยๆอะไรทำนองนี้แบบชีวิตเหนื่อยจังอะไรทำนองนี้ เจ้าตัวไม่ได้คิดอะไรนะ โพสต์ระบายความรู้สึกของตัวเองออกไป โดยที่ไม่ได้คาดคิดว่า คุณจะสนใจหรือว่าเห็นอะไรทำนองเนี้ยไม่ได้นึกนะเนาะ แต่กลับกลายเป็นคุณที่ คุณเองก็อาจจะทักเข้าไปโดยที่แบบไม่ได้แบบโอ้ยตั้งใจวันนี้จะมาดูซิใครรู้สึกอะไร ก็ไม่ได้เป็นเชิงลักษณะแบบตั้งใจเหมือนกัน ก็อาจจะแบบจังหวะมันได้อะหยิบมือถือแล้วมันปิ๊งพอดี มันเด้งขึ้นมาพอดีเนาะ ก็เห็นก็เลยทักไป คุณอาจจะไม่ได้แบบพูดเชิงให้กำลังใจอะไรด้วยซ้ำอาจจะส่งสติกเกอร์ไปกอดๆอะไรเงี้ย แล้ว เราคิดว่าใน moment นั้นน่ะ ใน moment ที่เขาแบบ เหมือนหาทางออกให้กับชีวิตตัวเองไม่ได้ หรือว่า ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีหรือแม้แต่ว่าตอนนี้มันกำลังดิ่งดิ่งแล้วความรู้สึกมันเศร้าๆอ่ะ ก็อาจจะแบบทักหลังไมค์หลังบ้านมาคุยทั่วๆไปด้วยนะ ไม่ได้มาบ่นไม่ได้มาระบาย ส่วนตัวคุณเองก็ดูเหมือนคุณจะก็คุยปกตินะ ไม่ได้แบบไปซักไซ้ว่าแบบมีปัญหาอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ย ไปทำให้เขารู้สึก ไม่สบายใจ เราคิดว่าช่วงเวลาที่มันมีบทสนทนาเกิดขึ้นน่ะ หรือมันมีการได้คุยกันอะไรบางอย่างอ่ะ หรือบางทีอ่ะ อาจจะไม่ได้คุยอะไรเลยก็ได้ เขาอาจจะแบบ พอดีคุณส่งสติกเกอร์มา เขาก็ไปไล่ดูข้อความอะไรของคุณอะไรทำนองนี้ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ทำคอนเทนต์ก็ได้นะ เป็นคนที่ทำคอนเทนต์แล้วคนอื่นแบบจังหวะที่แบบ ชีวิตเขาเศร้าๆแล้วมาเจออะไรที่แบบเป็นกำลังใจพอดีอ่ะ เขาก็จะ ได้รับความรู้สึกก่อนอย่างแรกเลยเนาะ อย่างน้อยๆเนี่ย การได้เห็นได้เจออะไรบางอย่างเนี่ย เขาก็ ไม่ต้องรู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่คนเดียวใช่ไหม เราคิดว่าเขาสัมผัสได้ถึงพลังงานที่ดีที่มีอยู่ในตัวคุณนะ เขาอาจจะไม่ได้เปิดใจอะไรมากมายในตอนแรกอะแต่พออ่านมาอ่านไปคุยมาคุยไปเนี่ย เราคิดว่า เขาเริ่มเซนส์อะไรบางอย่างว่าเฮ้ย พลังงานของคุณเนี่ยดีจังเลย ทำยังไงนะถึงได้มีพลังงานในระดับที่ดีขนาดนี้ หรือเขาเห็นคุณมีความสุขอะไรใดๆอะไรทำนองเนี้ยเขาอาจจะมองคุณอยู่ไกลๆว่าแบบ ชีวิตเราถ้าเศร้าอยู่กับคนคนนี้เนี่ยเขาก็เคยเศร้ามาก่อนนี่นาอะไรอย่างนี้ แล้วเขาผ่านเรื่องราวชีวิตหากำลังใจมาจากไหนสร้างตัวเองขึ้นมาอย่างไง เรารู้สึกว่าเขากำลัง ค้นหาคำตอบให้กับตัวเองโดยการมองผ่านเรื่องราว ของชีวิตคุณอาจจะมาแบบมาปรึกษาจริงๆหรืออาจจะแค่แบบ ไปดูไปหาข้อมูลหรือว่ามีใครเล่าอะไรให้ฟังก็ได้หรือว่าคุณอาจจะโพสต์อะไรเป็นกำลังใจหรือว่าเป็นเรื่องราวเป็นสตอรี่อะไรทำนองเนี้ย มันไปสร้างความสุขให้กับเขาก่อนอย่างแรก จากที่แบบ เครียดอยู่เราได้เห็น คลิปวิดีโอสักคลิปหนึ่งที่มันเป็นกำลังใจ จากที่ตัวเองทุกข์มากๆอ่ะเราอาจจะไปเจอคลิป สมมุติเนาะกำลังอาจจะเขาอาจจะติดขัดเรื่องเงินอะไรสักหน่อยกำลัง หมุนไม่ทันช่วงนี้ก็เครียด เราไปเจอคลิปที่เป็นแรงบันดาลใจทำให้ใครสักคนรู้สึกดี อันนั้นน่ะมันก็เริ่มละมันก็เริ่มโปรเซสกระบวนการของการหนุนใจใครสักคนหนึ่งแหละจากที่เศร้ามากๆสมมติอ่ะให้ความเศร้าเต็มที่เลยละกัน เศร้า 100% กำลังแบบ หน่วงๆเลยกำลัง เต็มเลยเจอภาวะจัดเต็มนะคะจักรวาลส่งบทเรียนมาให้ชนิดที่ว่าเต็มแม็ก เต็ม10ไม่หักเลยอะไรทำนองนี้ พอมีกำลังใจขึ้นมาสักนิดหนึ่งเนี่ย มันก็เริ่มจะมีความหวังให้กับตัวเองแล้วไหม พอมันเริ่มมีความหวัง คือ คำพูดนี้ถ้าเราจำไม่ผิดน่าจะมาจากอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะถ้าใคร คิดว่าผิดแก้ไขให้เราด้วย เขาบอกว่าคนเราอ่ะ ไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ โดยที่ใช้ ความรู้สึกตอนที่มีปัญหานั้นได้ เหมือนใจที่มันจะแก้ไขปัญหาได้อะ state ทางใจมันต้องสูงกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะเหมือนชีวิตแย่ถ้ามันดิ่งอะมันจะแก้ไม่ได้นะ แต่ถ้ามันกำลังดิ่งดิ่งอยู่แต่ปรับจูนคลื่นความถี่สักนิดนึงอะหมุนพลังงานให้มันดีขึ้นสว่างขึ้นสักนิดนึงอะ มันเหมือนมัน มีประตูสักบานแง้มๆแล้วมีแสงไฟลอดเข้ามาในห้องที่มืดมากๆอะ แล้ว มีแสงไฟลอดเข้ามานิดเดียวมันก็จะสว่างมากเลยนะอารมณ์ประมาณนั้นน่ะ คือขอให้หาแสงสว่างแรกให้เจอแล้วเขาอะ ได้พบเจอจากคุณจะทางตรงทางอ้อมหรือทางไหนไม่รู้เนี่ยเขาได้แสงสว่างแรกจากคุณ อย่างแรกเลยได้รับความรู้สึกที่ดี ทำให้แบบ จากที่ทุกข์มากๆก็มีกำลังใจขึ้นนิดนึงหรือ เขาอาจจะได้รับรู้ว่าปัญหาที่เขาเคยเจออยู่ คนอื่นก็เคยเจอเหมือนกันและเขาผ่านมันมายังไงลองฟังดูเนาะลองฟังแล้วเอาไปปรับใช้ดูแต่ละคนเนี่ยปัญหาเข้ามาในชีวิตไม่เหมือนกันวิธีการแก้ปัญหาก็ไม่เหมือนกันแต่อย่างหนึ่งอะที่จำเป็นมากๆจะต้องเหมือนกันคือมันต้องมีกำลังใจในการแก้ไขปัญหามันต้องหาวิธีการงัดอะไร สักอย่างหนึ่งขึ้นมาทำให้มันมีภาวะแบบ อยากสู้ต่ออยากไปต่อหรือให้ความหดหู่มันน้อยลงสักนิดนึงก็ยังดี อย่างที่บอกคือถ้าอยู่ในห้องที่มันมืดมากๆมันต้องหาแสงสว่าง ให้มันมีจึ๋งนึงนิดนึงก็ยังดี เดี๋ยวมันจะไปต่อได้เอง เดี๋ยวแสงสว่างมันจะเข้ามาเรื่อยๆ แสงสว่างที่ได้จากคุณน่ะ ยิ่งเขาได้อยู่กับตรงนั้นมากขึ้นน่ะ เราคิดว่า เขาจะ ได้เห็นเนาะ เรารู้สึกว่าคุณน่ะใช้ชีวิตให้เป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นนะ เช่น อาจจะเป็นคนที่แบบ ผ่านโลกมาเยอะ ผ่านปัญหาอะไรมาเยอะมากอะ เยอะมากจน สามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ ใช้คำนี้ได้เลยนะ สามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ เราก็เป็นคนที่ยินดีที่จะช่วยเหลือผู้อื่นด้วยนะ คือถ้าใครมีปัญหาอะไรเนี่ย ติดต่อมาหรือว่าขอความช่วยเหลือมาเนี่ย คุณไม่ค่อยปฏิเสธนะ ก็ดูทิศทางนิดนึงว่าเป็นมิจจี้หรือเปล่า ถ้าแบบตรวจสอบแล้วไม่ใช่มิจจี้ แล้วคุณพอ มีอะไรที่แบบจะช่วยได้เนี่ย ก็จะช่วย อาจจะไม่ได้ช่วยเหลือในลักษณะเป็นสิ่งของจับต้องได้เนี่ย แต่อย่างน้อยเนี่ยจะต้องได้รับกำลังใจกลับไปอย่างแน่นอน ข้อดีอีกข้อหนึ่ง ที่ คนมักจะเห็นแสงสว่างจากเส้นทางของคุณ เพราะว่า นอกจากออร่าพลังงานแห่งความสุขที่คุณมีอย่างล้นเหลือแล้วเนี่ย คุณประสบความสำเร็จในเรื่องการใช้ชีวิต แทบจะทุกด้านเลย การงาน การเงิน ความสัมพันธ์ เจ็บมาเยอะนะ ความสัมพันธ์เนี่ย เจ็บเยอะนะคะ เจ็บจนรู้ เจ็บจนเข้าใจ ส่วนการเงินเนี่ย ไม่น่าแปลกใจอะไร ฐานทางใจที่ดีอะ ฐานทางใจที่ดีมันจะทำให้เรื่องอื่นดีขึ้นด้วย ถ้าในเรื่องของทางใจ คุณเป็นคนที่ไม่หวั่นไหวกับปัญหา พร้อมสู้ พร้อมเผชิญ เวลาเจอปัญหาไม่หงอย ไม่หงอ ไม่เศร้า ไม่งอแง อย่างน้อยสถานการณ์ตอนนี้ที่มันแย่มาก มันก็จะไม่แย่ไปกว่าเดิม มันสามารถ เปลี่ยน challenge ให้กลายเป็น เรื่องสนุก หรือว่าอย่างน้อยไม่ทุกข์กับมัน หรือว่า สามารถสร้าง skill สร้างทักษะ สร้างอะไรบางอย่างให้กับตัวเองได้ เหมือนเวลาคุณเจอความทุกข์ คุณไม่ค่อยปล่อยให้ตัวเองดิ่งไปกับความทุกข์นั้นๆนะ อาจจะ fail บ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าท้ายที่สุดอะ ความเก่งของคุณนะงัดมาใช้ได้อยู่เรื่อยๆเลย งัดมาใช้ได้อยู่แบบไม่รู้จบอะ มีทักษะเยอะนะคะ มีทักษะเยอะ มีความ เรียกได้ว่าเชี่ยวชาญเลยนะ คือถ้าคนเจอความทุกข์แล้วยังยิ้มได้นี่แสดงว่าเจอมาเยอะเจ็บมาเยอะจริงๆอะ คือเจ็บจนแบบ ความเจ็บปวดนั้นคือเพื่อนเราเอง คืออยู่กับปัญหาโดยที่ไม่ทุกข์กับมันแล้วอะ เป็น professional ในการแก้ไขปัญหาอย่างหนึ่งไปเลย เราก็น่าจะมีมุมมองมีแนวคิดที่ดีในการแก้ไขปัญหาด้วย เป็นคนที่แบบช่างคิดนะ ช่างคิด คิดเยอะ คิดมาก คิด แต่ยิ่งคิดมันก็ยิ่งแตกฉาน แต่เรามองว่าคุณไม่ได้คิดอย่างเดียวนะ ดูแล้วว่าคือคิดแล้วลงมือทำด้วย มันถึงจะได้รู้ไงว่าไอ้ทฤษฎีที่คิดไว้เนี่ย พอมาปฏิบัติจริงอะได้หรือไม่ได้ ใช่หรือไม่ใช่ มันเฟลไหม ต้องลองทฤษฎีใหม่หรือเปล่า เป็นคนที่ คำพูดกับ action การกระทำเหมือนกัน คือพูดแล้วทำ ไม่ได้พูดเฉยๆ หรือไม่ใช่แค่คิดเฉยๆ มันมีการลงมือทำด้วย พอลงมือทำแบบ ปฏิบัติจริงอะ ฉะนั้นคุณก็จะได้เห็นผลลัพธ์มากกว่าคนอื่น แต่ดูท่าทางลักษณะก็จะมีเหมือนมีบริวารที่ดีนะ เราคิดว่า ด้วยความที่คุณเป็นคนที่สู้ชีวิตอะ ก็จะมีคนที่เห็นอกเห็นใจแล้วก็ พร้อม support เหมือนกัน เหมือน คนที่คอย support ดูแลคุณอะ เขาน่าจะเห็นอกเห็นใจในความสู้ชีวิตของคุณเป็นอย่างมาก น่าจะเป็นคนที่แบบ สู้ชีวิตโดยที่ไม่งอแง แล้วก็ไม่โวยวาย ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอะ สู้ยิบตาอะไรทำนองเนี้ย สู้หลังชนฝา เขาก็จะเอ็นดูคุณเป็นพิเศษ มีพลังงานที่ดีคอยดูแลคุณอยู่ จะเป็นครูบาอาจารย์ บริวาร คนรอบข้าง มีทีม support เป็นของตัวเอง หรือต่อให้ไม่มีคุณก็สร้างมันได้ด้วยตัวเอง เราสร้างได้เก่งมากด้วย แบบ คนอื่นที่คิดว่าจะ ทำให้คุณหมดความพยายามง่ายๆเนี่ย อย่าหวัง อย่าหวังไม่มีทางที่เรื่องนี้จะเกิดขึ้นได้เลย ถ้ามัน มีอะไรที่คุณเจอหนักๆ คุณอาจจะแป๊กไปแป๊บหนึ่งอะ แต่คุณจะ กลับมาสู้ใหม่เสมอ เสมอ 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 สู้ไม่ถอย สู้ด้วย สู้ไปยิ้มไปด้วยนะ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าทึ่งอีกเรื่องหนึ่ง สู้ไปยิ้มไป มีปัญหาก็โอเค มีปัญหาฉันแก้ ทางนี้ไปไม่ได้เดี๋ยวไปทางใหม่ เวลาคนที่เขาคอย support อ่ะ เขาจะมีความสุขมากนะ คือยิ่งมองยิ่งเอ็นดูอ่ะ ลองนึกภาพเหมือนคุณเชียร์ใครตอนไปแข่งโอลิมปิกอ่ะ แล้วเห็นตอนเขาฝึกซ้อมอ่ะ ซ้อมไปร้องไห้ไปผิดพลาดบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ยังไปต่อ แล้วก็ พยายามดึงศักยภาพที่ดีที่สุด ของตัวเองออกมาเสมอ คุณเป็นคนที่ต่อให้มีความทุกข์นี่ก็ยังทำให้คนอื่นยิ้มได้นะ ยังคงให้ความสุขกับคนอื่นทั้งที่ตัวเองเนี่ยทุกข์อยู่ คือไม่ได้รอว่าเดี๋ยวฉันมีความสุขก่อนแล้วฉันช่วยผู้คน เดี๋ยวมีเงินก่อนเราค่อยให้อะไรทำนองเนี้ย เป็นผู้ให้ให้กับคนอื่นเสมอ ให้ได้ทุกอย่าง เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว แล้วข้อเด่นอย่างที่บอกไปก็คือในเรื่องหน้าที่การงานของคุณอะ เนื่องจากหัวใจของคุณในการแก้ปัญหาชีวิตแข็งแรงมากใช่ไหม หน้าที่การงานคุณก็สู้ฟาดฟันแบบไม่ถอยเหมือนกันอะ10 เต็ม 10นะกำลังใจดีมาก การงานการเงินมั่นคงมากๆ สู้ทุกด้านอะสู้ชีวิตแบบสมบูรณ์ สู้ทุกเรื่อง สู้ทุกอย่างแล้วชนะทุกเรื่องด้วย ยิ่งสู้ยิ่งชนะ อาจจะไม่ได้แปลว่าไม่เคยแพ้เลยนะ ก็แพ้หลายรอบด้วย แต่แพ้แล้วไม่เคยถอดถอนใจ ไม่เคยสิ้นหวังในหัวใจ สร้างกำลังใจแล้วไปต่อ ทำตรงนี้ไม่ได้แล้วไปต่อ ดูเป็นคนที่มีความสุขกับการใช้ชีวิตหรือใช้ชีวิตได้ ครบถ้วน ครบทุกด้าน คนที่อยู่รอบข้างเนี่ยจะมีความสุขมากๆเลย คิดดูขนาดคุณทุกข์คุณยังทำให้เขามีความสุขเลย แล้วถ้าคุณมีความสุขคุณจะทำให้คนอื่นมีความสุขได้มากขนาดไหน เป็นคนแบบนั้นจริงๆ คือแค่อยู่ใกล้ได้รับออร่าพลังงานก็ฟินแล้วนะ แต่ถ้า ใครมองชีวิตคุณแล้วแบบเอาไปศึกษาเอาไปลองใช้ดูจริงๆอ่ะ คนเหล่านั้นจะพบว่า ปัญหาอะไรก็ตามแต่ที่เขาเจออยู่ตอนนี้ ทุกคนล้วนแล้วแต่มีปัญหาแต่จะแก้ไขปัญหาด้วยวิธีไหนกัน แล้วคุณก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้คน ทั้งในด้านของการควบคุมดูแลจัดการอารมณ์ของตัวเอง การพัฒนาปรับปรุงพลังงาน หาความรู้ หาสิ่งที่ดีให้กับตัวเองเสมอ แล้วก็ ไม่เคยขี้เหนียวความสุขของตัวเองเลย ตัวเองมีความสุขเท่าไหร่อยากให้คนอื่นมีความสุขเท่านั้นเลย ยิ่งให้ยิ่งได้ ไม่หวง ไม่หวง ความรู้ด้วย ใครอยากได้ความรู้คุณเจออะไรมาเนี่ยสอน บางทีสอนเนี่ยคนอื่นเขาอาจจะคิดตังค์นะ แต่คุณเนี่ย สอนฟรียังได้เลย คือถ้ามีเวลาไม่ยุ่งไม่อะไรอย่างเงี้ยทำอะไรให้คนอื่นได้ มักจะทำ เป็นคนที่มีจิตใจเมตตาสูง สูงมากๆ รักที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน แล้วไอ้ที่ทำงานเก่งๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ อยากรวย แต่ในความอยากรวยของคุณอะดูเหมือนว่า อยากรวยเพื่อที่จะเอาไปช่วยเหลือผู้คนให้ได้มากกว่าเดิม ไม่ได้ตั้งใจว่ารวยแล้วจะสะสม อะไรอะแบรนด์เนมหรือว่าเสวยความสุขของตัวเองก็มีบ้างให้รางวัลกับตัวเองบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ดูเหมือนว่าส่วนใหญ่ อยากจะเอาไปช่วยเหลือคนอื่นอยากเอาไปให้กับคนอื่นให้มันกระจายความสุขได้กว้างขึ้นไกลขึ้นอะไรทำนองเนี้ย ลักษณะของคุณมันมี ลักษณะของคนที่ จิตใจเต็มไปด้วยความรักเนาะ รักคนอื่นเมตตาตัวเองรักคนอื่น พร้อมดูแลพร้อม support พร้อมให้ ไม่ต้องเป็นคนรู้จักก็ได้นะอาจจะเป็น สมมุติว่าถ้าเขาเป็น content creator ใช่ไหมอาจจะแบบ เกรียนคีย์บอร์ดมาระบายอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยคุณก็ไม่ได้ถือสาอะไรทำนองนี้นะ คือต่อให้เป็นคนแปลกหน้าคือดีกับใครสักคนน่ะไม่จำเป็นว่าฉันต้องรู้จักหรือฉันจะดีกับคนในครอบครัวไม่ ดีได้กับใครทุกคนเลยกับใครคุณก็ดีอ่ะ แต่คุณก็คัดกรองผู้คนอยู่นะไม่ได้ปล่อยให้ทุกคนมาย่ำยีหัวใจปล่อยให้เกรียนคีย์บอร์ดมาพูดอะไรก็ได้ก็ไม่ใช่เนาะคือถ้ามองแล้วแบบไม่ได้ทำร้ายอะไรมากหรืออาจจะเขาอาจจะแบบ คุณอาจจะว่าสงสัยเขาไม่สบายใจมั้งปล่อยให้เขามาระบายบ้างบน พื้นที่ของคุณบนโซเชียลหรืออะไรเงี้ยคุณก็ไม่ได้ห่วงไม่ได้ห้ามแต่ถ้าแบบเฮ้ย อ่านแล้วไม่ work มีพลังงานลบๆมาคุณก็จะจัดการมันได้อย่าง เรียบร้อยไม่ต้องไปด่าเขากลับ ไม่ต้องไปสอนเขาคือคนบางคนก็ไม่ได้อยากไม่พร้อมที่จะถูกสอนคุณก็จะไม่สอนเหมือนกัน คือเวลาให้ก็รู้จักที่จะให้เหมือนกันรู้ว่ากับใครแค่ไหนให้ยังไง มีบทเรียนเยอะนะคะผ่านอะไรมาเยอะ ก็จะมีประสบการณ์ มากกว่าคนอื่นสักหน่อย ฉะนั้น ก็กึ่งๆว่าคล้ายๆกับจะมีชีวิตเป็นตำนานให้กับผู้คนนะ ใครหลายคนมองเข้ามาจะได้รู้ว่า กว่าคุณจะมาถึงตรงนี้กว่าจะมายืนตรงนี้ได้มันผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกัน แล้วถ้าคุณผ่านอะไรแย่ๆมาได้ผ่านอะไรที่มันเลวร้ายแล้วยังมีความสุขดีอยู่ชีวิตยังเจริญอยู่มันก็น่าจะเป็น บทพิสูจน์ให้กับใครหลายคน ได้เห็นได้เชื่อได้ศรัทธาในความดีในสิ่งที่เขาทำมีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปนะคะประมาณนี้เนาะ รับไว้ในสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบ๊าย